เมื่อวานครูเล็กเขาไปเจอเห็ดปวกใหญ่เนาะ มีตรงลานจอดรถที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ สองดอกมันก็เละตุ้มเป๊ะไปละ เลยเอามาขยายเชื้อนะคะ ข้างล่างนั่นคือรำ แค่สองดอกเนี่ยเราขยายเชื้อเอาไว้เลย อันนี้คือสารหวานเนาะ นี่เป็นน้ำเชื่อมที่เคยทำไว้ ผสมกากน้ำตาลนะ เป็นให้อาหารกับจุลินทรีย์เชื้อเห็ดว่างั้นเถอะ คลุกกับรำค่ะ ให้เข้ากันเลย รำละเอียดนะคะ เอาแบบนวดให้มันเข้ากันดีๆ เลยอะ่ะ อันนี้ก็สามารถที่จะขยายได้หลายหลุมอยู่นะ เนาะ พอเสร็จแล้วก็เอาใส่ถุงพลาสติกไปบ่มในตู้เย็นเนาะ สัก 7 วัน บ่มความเย็นค่ะ แล้วก็เอาออกมาปั้นเป็นก้อนๆ ฝังดินค่ะ